ครับวันนี้เอา FORTUNER เบนซินมาลองนะฮะก็ remap จูนทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเลยนะครับสองอย่างเลยน้ำมันผ่านอยู่แล้วนะครับ น้ำมันนี่แรงม้าเดิม เมื่อกี้ที่ หลังจากจูนก็เพิ่มมา15ตัวก็ปกตินะครับ10 ถึง 15ตาม CC เครื่องตามอะไร แต่แก๊สคันนี้รู้สึกว่าเหมือนกับจูนมาค่อนข้างดีแล้วนะ เมื่อกี้ลอง test บน dyno เหมือนกับ ค่าค่อนข้างได้เลยแหละแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเอามาลองจริงอีกทีนึงเพราะบน dyno ที่โหลดมัน อาจจะ หนักเบา ตามน้ำหนักรถก็เอามา test จริง ลอง test จริงว่ามันประมาณไหน งบกำลังได้แก๊สโอเค แก๊สค่อนข้างดี แทบไม่ต้องจูนเลยนะครับจูนมาดีแล้วนะครับ นานๆจะเจอรถที่ว่าจูนแก๊สแล้วแบบว่า ได้ค่าประมาณนี้ นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย แต่เดี๋ยวลองดูช่วงกลางคันเร่งช่วงอะไรอีกที ก็มีการปิดไฟโชว์พวก catalytic นะครับมีการปิดไฟโชว์ catalytic ด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าไม่ปิด cat เนี่ยเวลาเราจูน แก๊ส หรือน้ำมันถ้ามันแกว่งไปแกว่งมาเยอะๆนะครับ มันก็จะโชว์นะครับ คือค่าพวกนี้ สมมุติว่า ค่า base ที่เขาให้มาจากโรงงานนะฮะ ถ้าค่า base ที่ให้มาจากโรงงานสมมติว่า1 ถึง 10เนี่ยถ้าเขาให้ค่า base มาคือต่ำสุดคือ3สูงสุดคือ8นะครับ มันก็ต้องแกว่งอยู่ในเลข3 4 5 6 7 8นะครับ8ที่จะเป็นทาง high นะครับ3เป็นทาง low นะครับก็คือเป็นค่า low กับ high นะครับ คราวนี้เวลาเราจูนเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้เอาเป๊ะเหมือนโรงงานคือหรือว่า ในการฉีดแก๊ส เข้าไว้เนี่ยมันมีช่วงที่ว่าแรงดันมันตกมั่งอะไรมั่งเป็นเรื่องปกติเพราะแก๊สมันไม่ได้ว่าเป็นออกมาเป็นไอที่ว่าแบบว่า ความดันคงที่นะฮะเพราะว่าถ้าแก๊สร้อนความดันก็อีกอย่างแก๊สเย็นความดันก็อีกแบบหนึ่งนะครับการ flow การอะไรมันก็จะต่างกันทำให้ส่วนผสมเนี่ยมันมีการแกว่งขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกตินะครับคราวนี้ พอมันแกว่งไป ชนค่า high นะครับ หรือว่าชนค่า low นะครับ มันจะมีการในการประมวลผลของ processor นะมันจะมีการ นับนะครับเขาเรียกว่าเป็นวงจรนับนะฮะเป็นเขานะฮะ เป็นตัวนับนะครับว่า ชนกี่ครั้ง ชนกี่ครั้ง แล้วจะถ้าชนถึงกำหนดนะครับ ชนถึงกำหนดนะครับ จะเด้งขึ้นมาเลยไฟก็จะโชว์ขึ้นมานะครับอย่างสมมุติว่า อย่างตัวเนี้ย ค่า high นะครับค่า high อยู่8ค่า low อยู่3นะครับสมมุติตัวเนี้ย 14.7 เนี่ยเท่ากับ5แล้วกันนะฮะอยู่ค่ากลางๆนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า มันส่วนผสมมันลงไปหนาหรือบางไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้ามันขึ้นไปชนเพดานนะครับ ครั้งแรกมันก็จะนับและ1นะครับ ครั้ง2นับ2นะครับ พอชนสมมติว่าเขาให้ชนได้10ทีแสดงว่าไอ้รถคันนี้ส่วนผสมมันแกว่งมากเกินไปนะครับ มันก็จะไฟ engine ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับแต่คราวนี้ การที่เราปิดโค้ดเนี่ยนะครับมันก็ปิดได้หลายแบบคือปิดก็คือว่า ไปโปรแกรมใน processor มันก็คือว่า ไปจูนไปปรับแต่งการนับของมันว่าให้มันนับได้สมมุติว่ามันนับ5ครั้งแล้วฟ้องเราให้นับ1,000 ครั้งเลยนะครับ ซึ่ง1,000 ครั้งมันไม่เจออยู่แล้วนะครับในการขับรถคือมันไม่ได้แกว่ง ขนาดไปเจอนั้นมันก็ไฟมันก็จะดับลงเหมือนกันหรือว่า ยกเลิกตัวนี้คือไม่นับเลยนะครับยกเลิกนะครับก็คือว่า ไม่เอาเข้ามาในระบบก็ทำได้นะครับก็ทำได้นะฮะ คราวนี้ที่เราทำก็คือว่าเราปรับแต่งการ เราเข้าไปปรับแต่งตัวเลขมันนะครับให้มันนับจำนวนครั้งเพิ่มขึ้นนะครับ ยังมีการโชว์แต่ถ้าไม่ถึงที่สุดก็ จะไม่โชว์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คือ คันนี้นะครับผมดูแล้วส่วนผสมก็ค่อนข้างโอเคนะครับช่วงปลายคันเร่งนะครับ กำลังก็ พอได้นะครับ อีกดาวหน่อย เอฟเดินลงนิดหนึ่งหนานิดหนึ่งกำลังดีนะครับ เดิน นะครับช่วงกลางคันเร่งก็ ประหยัดแก๊สนะครับ เติมหน่อยมีกำลังนะครับเดินขึ้นไปปุ๊บไหลนะครับก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะปิดโค้ดตรงออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยแหละเนี่ยตัวนี้เลยคือค่าที่แกว่งนะครับ สมมุติว่าเราเห็นอยู่ 14.7 แต่ถ้าเดี๋ยวมันลงไป 12 มั่งขึ้นมา 16 มั่งเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะโชว์นะครับแต่อันนี้เราปิดมันจะไม่เห็นแต่คันนี้แทบไม่แกว่งเลยนะครับ ก็การที่มันไม่แกว่งเลยมันเกิดจาก การปรับในกล่องคือปรับให้มันนิ่งได้กับอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่อุปกรณ์นะครับบางคันเนี่ยเราปรับให้นิ่งแล้วแต่อุปกรณ์อ่ะมันไม่เสถียรนะครับ แรงดันขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คันนี้ไม่ต้องจูนแก๊สเลยนะปกติผมก็จะจูนให้แต่คันนี้ผมดูแล้วไม่ต้องจูนเลยนะครับมันพอดีตั้งแต่บน dyno แล้วก็ลอง test แล้ว ดูเหมือนว่ามันพอดีก็เลยเอามาลองวิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ โหลดบนถนนกับบน dyno test บางครั้งจะไม่ตรงกันในรถบางคันบางรถบางคันก็ตรงนะฮะมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างด้วยนะครับ อันเนี้ยมันมีหลายปัจจัยนะบางที พอมันไม่ตรงกันเนี่ยเราก็ทำการมาเอาไอ้ตัวเนี้ยจับในรถแล้วก็วิ่งไปด้วยเลยนะครับจะได้รู้ว่ามันตรงหรือไม่ตรงนะครับ แต่ส่วนมากก็จะตรงแหละนะครับมันก็มีเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ลอง นี่คันนี้ส่วนผสมค่อนข้างนิ่งนะค่อนข้างนิ่ง รถรุ่นนี้ ปัญหาประจำตัวก็จะมีตามอายุนะครับจริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่มันเป็นตามอายุนะฮะ หนึ่งหัวฉีดเริ่มตันสอง ตัวล็อก O-ring หัวฉีดพอถอดมาแตกหมดเลยต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้มันจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าปีมันเยอะแล้วนะครับจริงๆรถปีมันเยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวก catalytic พวก ท่อไอเสียนะเป็นเรื่องปกตินะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรจุกจิกอย่างเงี้ยตอนนี้มันแกว่งขึ้นไป15นะฮะ ถ้ามันขึ้นไปเกิน limit เพดานก็คือประมาณ20นะฮะชนขึ้นไปหลายๆครั้งนะฮะหรือว่า17เนี่ยมันจะแกว่งว่าบางนะครับ ไอตัวนับ low กับ high เนี่ยนะครับมันก็จะจับนะฮะถ้าบางก็ไปทาง high นะครับมันก็จะจับนับละ1 2 3 4นะฮะแล้วก็โชว์ไฟขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ไม่ถือว่าโอเคแต่ว่าตอนยกคันเร่งเนี่ยมันจะต้องบางนะเป็นเรื่องปกติแต่คันนี้ยกคันเร่งก็คือ AF คงที่ จริงๆตอนยกคันเร่งเนี่ยคันเนี้ย มันยังติดหนาไปหน่อยจริงๆมันควรจะ ตัดส่วนผสมให้ถอยแบบกลับไปบางสุดเลยนะมันจะประหยัดแก๊สนะฮะแต่ตอนนี้ช่วงวิ่งเนี่ยได้หมดแล้ว แต่ตอนช่วงยกเหมือนกับลักษณะว่า ยังหนานะครับยังหนาอยู่นะครับแต่ช่วงวิ่งอะไรผมว่าโอเคนะครับ แต่ช่วงยกมันเหมือนกับมันไม่ค่อยคัดส่วนผสมนะฮะ จริงๆมันจะคัดบางคันเนี่ยตัวเลขจะไปหลักร้อยเลยนะฮะมันจะตัดส่วนผสมแล้วก็คือ บางสุดนะครับมีแต่อากาศไม่มีน้ำมันนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่า ตอนยกคันเร่งมันไม่ได้ใช้อะไรไงไม่ได้ใช้กำลังอะไรนะครับมันควรจะแบบนั้นอยู่แล้วเนี่ยแต่อย่างเงี้ย เนี่ยนะมันยกแล้วมันบางได้แต่มันบางได้ไม่เยอะนะครับบางได้ไม่เยอะนะครับ ก็ตัวเลขมันขึ้นไปน้อยนะครับจริงๆมันต้องไปเยอะกว่านั้นได้นะครับเดี๋ยวเราก็กลับไปจูนอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่ช่วงยกอย่างเดียว เดินโอเคนะครับส่วนผสมเดินโอเค แล้วก็เฮ้ย AF หลุดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเหมือน AF หลุดนะทันดูนะ ทำไมมันขึ้นไป100อ่ะ เหมือน AF หลุด
ซ้ายมือดิ
ลง ฮะ
ซ้ายข้างหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ แลมด้าขึ้นไปผิดปกติมากนะครับ ผมกลัวว่ามันจะหลุดออกมาจากท่อนะครับเพราะว่าถ้าหลุดจากท่อมันเจอกะอากาศนะครับมันก็เลยขึ้นเป็นไฮไปเลยนะฮะโอเวอร์ เดี๋ยวลองลงไปดูกันนะครับ ครับ AF หลุดนะ พอหลุดออกมาเนี่ยมันจะเจอแต่อากาศอย่างเดียวนะครับ มันเจอแต่อากาศเดียวมันก็เลยขึ้นไปไฮนะครับเมื่อกี้ถ้าเราไม่ดูเนี่ย หลุดหายแน่นอนนะครับ โอเคกลับไปที่ร้านกัน นะครับเห็นไหมกลับมา 4.7 ปกติเห็นไหมครับ คือถ้าเรา ไหวพริบทันนะครับเราก็จะรู้อาการพวกนี้นะฮะ ถ้าเป็นรถแข่งเนี่ยคือไม่ได้เลยนะถ้าส่วนผสมมันอยู่แวบไปเงี้ยมันพังเลยนะฮะ คือแต่มันไม่มีหรอกโดยมากจะเป็นตัว AF หลุดซะมากกว่า ถ้ารถแข่งถ้าอาการประมาณนี้เลยเนี่ยปั๊มติ๊กร่วงนะครับถ้าอยู่แวบไปแต่มันไม่ได้แวบไปขนาดนี้นะมันแวบน้อยกว่านี้นะครับ มันโดดขึ้นไปแต่ไม่ขนาดนี้ขนาดนี้มัน ไม่ได้อยู่แล้วมันโอเวอร์ไปนะ โอเคเดี๋ยวคันนี้ก็ โดยรวมก็โอเคมาแล้วแต่ว่าผมว่าช่วงยกคันเร่งอ่ะ เปิดคันเร่งมันแก๊สยังหนานะครับแก๊สยังหนานะครับ คราวนี้เราจะปรับที่กล่องแก๊สเรามันจะไม่ยุ่งกับกล่องเครื่องนะครับปรับที่กล่องแก๊สเลยเดี๋ยวกลับไปลดส่วนผสมแต่ช่วงยกคันเร่ง ก็จูนไม่ได้ยากอะไรนะฮะคือมันเป็นการจูนที่ไม่ค่อยได้ ใช้เทคนิคอะไรเยอะแล้วก็ไม่ต้องมีค่า fix อะไรมากมายนะครับ แล้วก็ขอให้ยกแล้วก็ช่วงเติมกลับมาเนี่ย มันยังมีกำลังอยู่ไม่ใช่ว่ายกแล้วพอเติมกลับมาไม่มาอย่างเงี้ยคือบางจัดนะฮะ นะครับ ยกแล้วก็เติมกลับมาได้นะครับ ต้องดูสเกล ในตัว map ของมันนะฮะว่ายกแล้วเติมกลับมา ส่วนผสมมันดึงกลับมาได้ปกติก็ถือว่าจบนะครับ โดยรวมคันนี้ก็เครื่องยนต์ ก็สมบูรณ์นะครับ แก๊สจูนมาค่อนข้างดีแต่ว่ายกมันยังติด จริงๆอะมันผ่านแหละแบบเนี้ยแต่ว่าคือถ้าเอาแบบดีที่สุดอะมันยังไม่ใช่นะครับดีที่สุดมันต้องดีกว่านี้ได้อีกนะฮะ ถ้ายกแล้วบางกว่านี้รถคันนี้จะประหยัดแก๊สอีกนะครับ ประหยัดประมาณไหนนะฮะ ผมว่า1 ลิตรเนี่ย เพิ่มมาได้ประมาณสักอย่างขี้เหร่ขี้เหร่ต้องมีประมาณ 1-2 โล นะครับ 1-2 โลนะครับ เพราะว่าช่วงยกอะสำคัญนะเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยเรายกอะเราไม่ได้ใช้กำลังเลยอะแต่ถ้าแก๊สมันยังจ่ายอยู่อะ เนี่ยมันก็จะทำให้ กินนะครับเพราะว่าบางทีช่วงยกอะ เราขับบางทีเรายกมากกว่าขับนะบางทียกไหลอย่างเงี้ย นะครับ มันไหลไปเงี้ยนะครับ ช่วงเนี้ยผมว่ามันใช้เวลาบางทีมันเยอะกว่าอีกนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราปรับ สมมุติว่ายกเนี่ย มันเคยกินอยู่ กี่ซีซีพอยกแล้วมันกินน้อยกว่า พอทบทบทบไปแล้วเนี่ยแก๊สหนึ่งถังอ่ะมันเยอะนะครับ มันเยอะ นะครับ ส่วนมากที่ผมปรับไปให้ลูกค้าลูกค้าจะบอกว่าประหยัดทุกคันนะครับ ประหยัดขึ้นทุกคันนะครับ มากน้อยไม่รู้นะครับ มากน้อยไปวัดกันที่ตัวรถว่าคันนั้นมันจูนมาแย่ขนาดไหนฮะถ้าแย่มากมันก็จะแบบโอ้โหเห็นผลแบบ โอเวอร์นะครับโอเวอร์ขนาดไหนก็คือ บางคันเนี่ยเพิ่ม 120 กิโลเมตรต่อถังเลยนะต่อถังเลยนะ ผมเคยเจอ อันนี้คือรถผมเองเลยนะ มาวันแรกเลยก็คือ 500 บาท 200 โลไม่หมดเกลี้ยงเลยนะครับ 220 โลหรือ 200 โลเนี่ยจำได้เลย พอจูนใหม่ได้ 340 330 320ไม่หนีจากนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ นิ่งๆอ่ะ 300ว่าง่ายขึ้นมาเป็น100 โลอ่ะกิโลเพิ่มขึ้นอ่ะแต่แก๊สเท่าเดิม นะครับคันนี้เราก็ ทำการปรับจูนแก๊สอีกรอบเดี๋ยว ออกไป test อีกรอบหนึ่งอันนี้ก็จบคลิปอันนี้นะฮะ FORTUNER เดี๋ยว การปรับจูนอีกรอบหนึ่งครับ มาล็อกเอสใหม่มันไม่ จูนแก๊ส